สวัสดีค่ะ ที่เห็นกองอยู่นี้นะคะ ก็คือปุ๋ยมูลแพะนะคะ ก็คือเป็นขี้แพะนั่นแหละค่ะ เรียกง่ายๆ อันนี้เราขายถุงละ 25 บาทค่ะ อันนี้เรามีฟาร์มแพะ ของเราชื่อนัชชานานฟาร์ม
ลูกค้าสั่ง สวนส้มโอ
ลูกค้าสั่งเอาไว้นะคะ
สวนส้มโอ
สวนส้มโอ แถวแม่กลองนะ คุณพีระสวัสดีค่ะ ผลผลิตเราขายได้ทุกอย่างนะคะ ทั้งตัวแพะน้ำนมแพะนะเอานมมาทำผลิตภัณฑ์ เครื่องสำอางได้ด้วย แปรรูปเป็นพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็อันนี้ขี้แพะ
ขี้แพะไม่ได้ทำเครื่องสำอาง
หรือปุ๋ยมูลแพะนะคะ ราคาถุงละ 25 บาทถ้ามารับเอง แต่ถ้าให้เราไปส่ง 3 ถุง 100ใกล้ๆนะคะ ถ้าไกลๆก็คงไม่ไหว เชิญติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ